ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านทอนหมูกระทะนะครับ ร้านทอนหมูกระทะเนี่ยจะอยู่ที่ บ้านฝางนะครับ เข้ามาในซอยข้าง ข้างไอ้อำเภอเนาะ อันนี้ใบบ้านไหนไม่รู้ ผมไม่มั่นใจนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งก็จะไป อันนี้เข้ามามาจากทางอำเภอนะครับ อันนี้มาจากอำเภอนะครับ แล้วก็ แวะมาที่ร้านทอนหมูกระทะนะครับ เอ้ยหมูเกาหลีเขาเรียกว่าร้านทอนหมูเกาหลีเนาะ วันนี้มาแต่วันหน่อยจะเป็นโต๊ะแรกเลยนะครับ วันนี้วันที่หก หกกุมภาเอ้ยหกไม่หก หกเอ่อกรกฎานะครับ อันนี้เป็นเมนูเอ้ยเป็นโปรช่วงเดือนนี้นะครับ โปรช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับ อันนี้จะมีแสงตัดนิดนึงเนาะ จะแสง โอเคครับ อันนี้โปรช่วงเดือนกรกฎานะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใคร สะดวกแวะมาได้นะครับ มีที่จอดรถกว้างขวางมาก ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ แต่มีรอยจอดรถอยู่นะครับ อันนี้เป็นร้านแรกนะครับ ส่วน ข้างในก็จะเป็นถาดอาหารนะครับ อันนี้เรามา กันสองคนนะครับ กับแม่บ้านนะครับ พอดีแม่บ้านวันนี้เขาอยากกิน หมูกระทะนิดนึง อันนี้น่าจะเป็นร้านที่สี่ที่ห้าแล้วครับ ที่เรา เดินตามหานะครับจนจนร้านนี้เปิดช่วงสี่โมงเนาะ สี่โมงแต่ร้านอื่นยังไม่เปิด <laughs> นะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูว่า จะน่ากินแค่ไหนนะครับ โอเคครับ อันหน้าไหนไม่น่ากินแล้วครับ หน้าไม่ <laughs> โอ้ย
อย่าหลงแต่หน้าแม่ค้าอย่าใส่คำนี้หลายเจ้าของเฮ็ดช่องข้อย
เออเดี๋ยว อ๋อ เออใช่ใช่ใช่ ผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับ หน้าแม่ค้าหมายถึง หมายถึงแม่ค้าขายของนะครับ <laughs> อันนี้เป็นช่องคนบ้านนานะครับ เป็น เมนูอาหาร ยังไม่สุกด้วย อ่ารอแป๊บนึงครับ ครึ่งทางแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็ กี่ชามเนาะไม่นาไม่นาเอามากี่ชุดครับ สอง สองชามยัง
มาสองชาม
ยังเหลืออีกชามหนึ่งเหมือนจะยังไม่เอาลง แต่ดูท่าทาง รถด่วนน่าจะ จอดสนิทแล้วครับ <laughs> หิวมาก วันนี้เป้าหมายแรกอยู่ที่เฮียเปียวนะครับอยู่ที่ ดอนมงเอ้ยไม่ใช่หนองเรือ ไปแล้วเป็นเฮียตี ร้านเฮียตีแต่เขาก็ไม่เปิดนะครับเพราะว่าเขายังวันอยู่ประมาณบ่ายสาม ก็เลยบึงรถมากันที่ ดอนมงไม่นานเนาะเมเม่อะไรเนี่ย อ๋อวันนี้หยุดร้านเขาก็หยุดอีกนะครับ ก็เลยอ้าวมันยังมีอีกร้านทอนอยู่ดอนมงเปิดแน่นอนครับ ไปถึงป้าบอกว่า ยังเตรียมของไม่เสร็จนะครับ วันนี้ก็เลยมาจบที่ร้านนี้ครับ ทอนเนื้อย่างเกาหลี เอ้ยทอนหมูเกาหลีสาขา ยี่สิบหรือเปล่าเห็นป้ายอยู่ตรงนั้นนะครับจริงๆร้านนี้มาบ่อยนะครับ ก็ทำคลิปไว้แล้วประมาณสามคลิปสี่คลิปแล้ว อันนี้ก็นานๆมาทีก็ ขออนุญาตจัดอีกสักคลิปนะครับ ร้านของเขาโอเคนะครับนี่เด็กเด็กๆนักเรียนเนี่ยมากินเยอะนะครับผู้ใหญ่ก็มากินเยอะคนแถวนี้ก็สั่งกลับบ้านเยอะนะครับผมเองก็ นานๆมาสั่งทีนะครับแล้วแต่ช่วง นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสแวะมาทานอร่อยมากนะครับถ้าใคร เอ่อ ไม่ไม่เอ่อไม่ค่อยได้เอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยได้มาถ้าใครนานๆมาทีนะครับลองแวะมาดูนะครับหรือว่ายังไม่รู้จักว่าเอ้ร้านทอนอยู่แถวไหนนะครับดูคลิปนี้เราเชิญแวะมาทานได้นะครับที่ บ้านฝางนะครับ ซอยอำเภอนะครับลึกเข้ามาอีกประมาณสัก ผมว่าน่าจะหนึ่งกิโลได้เนาะมันมีป้ายอยู่ซ้ายมืออยู่ โอเคครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ